ผู้หลุดพ้นแล้วก็จะมามีสาระสัจจะว่า ชีวิตเราจะทำอะไรเป็นสาระ ตามหลักเกณฑ์แล้วเกี่ยวข้อง เรา หนึ่งอยู่กับ สัตว์คนก่อน สัตว์คนที่อยู่ในฐานะที่ควรจะต้อง ยุ่งเกี่ยวกัน มีพันธกิจต่อกัน ก็ต้องรู้ว่า คน ระดับนี้พวกนี้มีพันธกิจต่อกันพวกที่ตัดไปว่าเอาละพวกนี้ ทำอะไรก็ไม่มาเกี่ยวข้องกับเราหรอก เพราะมันนอกเขตเทศบาล ก็ปล่อยเขาไปเราก็อยู่แต่ไอ้นี่ทำแล้วจะมีผลมาเกี่ยวข้องถึงเรามากระทบถึงเรา เหมือนกับโควิดตอนนี้เนี่ยมันสอนเราโอ้โหเป็น รูปธรรมหรืออรูปธรรมหรือขั้นนามธรรมกับอรูปธรรมเลยโควิดเนี่ย จิตต้องอย่าตก จิตอย่าตกไอ้กาดอย่าตกนั่นนะแค่รูปธรรมข้างนอกจิตอย่าตก ต้องแววไว ต้องระมัดระวังแววไวอย่างดีแล้วก็ปรับปรุงปรับตัวทุกขณะ นะ ตอนนี้มันยังรุกอยู่เยอะกับโควิดนี่ก็ต้องระมัดระวังจริงๆพวกเราจะประมาทนะคนข้างนอกอะไรต่ออะไรอย่าง คนข้างในเรานี่ไม่มีปัญหามากเพราะว่าพวกเราสะอาดสะอาดมันไม่มีเชื้อเลยมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้ารับเชื้อขึ้นมาปึ๊กหนึ่งคนหนึ่งอ่ะ ให้รีบรู้รีบจัดการเลยนะอย่าว่าโหดอย่าว่าไปใจร้าย ต้องรีบจัดการเอาออกห่างให้ทันทีเลย ต้องตัดรอบเลยนะ ไม่งั้นมามันไม่รู้เรื่องนะโควิดมัน มีหน้าที่ลามมีหน้าที่รุกอย่างเดียว มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เพราะเราต้องฉลาด เหนือมัน ไม่งั้นเราตาย สิ่งเหล่านี้เป็นความรู้ และเป็นความรู้ ตอนนี้ก็ถ้าจะว่าไปแล้วเป็นความรู้ระดับโลกเลย คนที่รู้และคนที่เข้าใจอย่างจริงและก็รู้จักวิธีป้องกันวิธีรักษา วิธีไม่ให้เกิด ไม่เกิดเลยโควิดปลอดภัยจริงๆได้ สุดยอด ทุกวันนี้ สิ่งนี้เป็นการทดสอบเจ้าโควิดนี่เป็นการทดสอบ รากศัพท์มันมาจากอะไรโควิดเนี่ย
โคโรนา ไวรัส
ไวรัส
โคโรนา
โคโรนาอะไรอะ โคโรนาอไวรัสวีวิด
ครับ
ดีไซน์ IS โควิดดีไซน์
โคโรนา
VID โควิดดีไซน์โคโรนามาจากโคโรนา เพราะงั้น ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัว อินทรีย์สรีเป็นอินทรีย์เป็นตัวที่เป็นชีวะแล้ว เริ่มเป็นชีวะที่ แม้เซลล์เดียวหรือ5เซลล์10เซลล์เราไม่รู้แล้วมันเล็กเหลือเกินใช่ไหม มาเริ่มตัวมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก มันมีหน้าที่ดิ้นรนแล้วก็ กินอย่างเดียว พวกนี้กินอย่างเดียว กินแหลก เพื่อให้ตัวเองมันดิ้นอยู่ได้ให้มันตัวมันอยู่ได้ เพราะงั้นพวก ที่ไม่รู้เรื่องนี่เราจะไปโทษมันก็ไม่ได้ เพราะมันก็ต้องทำหน้าที่ของมันอย่างนั้น มันก็ต้องเอาตัวรอดมันต้องอยู่รอดแล้วก็ต้องเจริญไปในข้างหน้าได้ถ้ามันรอดมันก็เจริญมันก็พัฒนาขึ้นมา เพราะฉะนั้นโควิดตัวใดตัวหนึ่งนี่นะมันเจริญขึ้นมาเป็นสัตว์ เจริญขึ้นมาเป็นสัตว์เป็นเดรัจฉานเป็นมนุษย์ หนักเข้ามันกลายไปเป็น พระศาสดาองค์ใดองค์หนึ่งหรือเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ เราไปประมาทไม่ได้ นะ ไปดูถูกดูแคลนมันไม่ได้ นะ เนี่ยรายละเอียดตอนนี้เขาก็เอาแต่พวกนี้ไอ้ที่มันเกี่ยวข้องมนุษย์มนาไปเป็นไปอะไรแต่อะไรแล้วก็รักษากันตายไปหรือว่ายังอยู่ใครเก่งยังไงก็ศึกษา เอา พวกเรานี่ถ้าป้องกันได้สำเร็จเรื่องยุ่งยากมันก็น้อยถ้าป้องกันได้สำเร็จ เราก็อยู่กันอย่างอยู่ในกรอบของเราจนกว่ามันจะ เปิดประตูเมืองได้ เพราะตอนนี้เราก็ยังมีอยู่ว่าคนผ่านไปผ่านมาจึงต้องป้องกันใส่แมสเราไม่รู้ได้คนผ่านไปผ่านมาบ้างเพราะเราก็ไม่ได้ขาดการสัมผัสสัมพันธ์คนมาซื้อปุ๋ย คนมาเอา สินค้าปันสุขไม่ได้ค้าขายหรอกแจก ของที่เอาใส่กระท่อมปันสุขไว้เขาก็มาเอาเขาก็เล็งอยู่ มาเดียวหายมาเดียวหายห้องปันสุขต้อง ขยันเก็บไปใส่กระท่อมปันสุขนะพวกเราก็ขยันน้อย ยังไม่ได้ตั้งกองทัพ เก็บพืชพันธุ์ธัญญาหารเก็บอะไรของเราสมบัติที่เราพอมี เอาไปแจกจ่ายเขาบ้างเขาเดือดร้อนกันแต่คนขี้โลภมันก็มาเอาคอย เมื่อไหร่มาปุ๊บเอาหน้าเก่าอีกแล้ว มันก็แม่ มันไม่รู้ทำไงเนาะไอ้มันรู้แก้วไง มันรู้แก้วเดี๋ยวก็ไอ้มามันก็ห่อไปดีไม่ดีห่อไปขายได้ด้วย เอาไปขายได้ด้วยอย่าว่าแต่เอาไปกินเลยขายอีกอะไรอีก เนี่ยมันก็ขี้โลภกับขี้โลภมันก็คนเรามันก็ไปห้ามเขาก็ไม่ได้ ก็เราทำเราเปิดประตูเป็นอย่างนี้เขาก็ต้องมาทำเขาก็ไม่ผิด แต่มันน่าเกลียด <laughs> ไม่ผิดแต่มันน่าเกลียดแต่เขาก็เป็นอย่างนั้นน่ะ ความคิดโลกของเขาอย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ตัวเขาหรอกเขาก็ทำอย่างนั้นเลยน่าเพราะฉะนั้นจะบอกน่าเกลียดก็น่าเกลียดจะบอกน่าสงสารก็น่าสงสารไม่รู้จะช่วยยังไง นะ ลักษณะของสิ่งที่เป็นอย่างนี้จริงๆอาตมาดูแล้วโอ้คนเรามีแต่พูดแล้วก็น่าสงสารอย่างเดียวความหมายของสารก็เห็นเขายังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏของเขาที่เป็น ไม่งอกไม่เงยไม่โง่ไม่เจริญขึ้นเลยดีไม่ได้จมกับจมลงไป ช่วยไม่ได้ก็ต้องไม่ต้องพูดถึงเขา ไอ้ที่จะพอช่วยได้ก็พูดถึงเขามากหน่อย พวกเราก็มาเร่งรัดพัฒนาเรียนรู้พวกเราก็ดีใส่ใจเรียนกัน ตั้งใจศึกษาลึกซึ้งขึ้นไปเรื่อยๆข้อสำคัญก็ต้อง รู้จักกรอบ อันนี้ก็พูดหลายทีแล้ว รู้จักกรอบฐานะของตน ว่าเรามีอะไรที่จะจัดการกิเลสนั่นแหละ กิเลสที่เราจะจัดการ ที่มันมีอยู่มันเล่นงานเราอยู่บ่อยตอนเนี้ย ตัวนั้นแหละ หนึ่งมันเล่นอยู่บ่อยสองมันเล่นอยู่หนัก เล่นอยู่หนักไม่หนักอะไรเงี้ยสู้มันไม่ค่อยได้สู้ไม่ได้ต้องสู้ก่อนไอ้ตัวนี้หนักเนี่ยแล้วมันก็ควร พิจารณามันโธ่เอ้ยผู้เพื่อนก็ไม่มีแล้วเราเป็นอยู่คนเดียวได้ไง หน้าอายขายขี้หน้า ของหมู่เพื่อนก็รู้เขาไปจนหมดแล้วเขาเอาออกหมดมันมีเราอยู่คนเดียวทำไมเราเซ่อ โง่ เพื่อนฝูงเขาเห็นหมดแล้วเขาเลิกได้หมดแล้ว มีเราอยู่งี้หลง เป็นแกะดำหลุดฝูงอยู่อย่างเงี้ยโอ้เขาขาวหมดแล้วเราดำอยู่ตัวเดียวอะ ว้า เห็นไหมก็ต้องรู้ตัวแล้วรีบจัดการ รีบจัดการ ยิ่งใครเขาบอก เราก็ต้องฟัง ต้องรู้ตัวให้ทัน